ครับ สวัสดีครับ มาพบกับอิแตะ พาซิ่งครับ วันนี้ผมก็ อยู่ที่ คันคายรีสอร์ทครับ มาดูแล อาหารปลาเพิ่นครับ ดูแล รีสอร์ทให้ ให้เพิ่น คันคายรีสอร์ทเพิ่น เพิ่น ไป ธุระอยู่ครับ มื้อนี้ก็ได้มาอันนั้น ดูแลให้เพิ่น ผมสิพา ชมกับข้าวที่ เพิ่นหว่าน มันเป็นนาหลุมแต่เพิ่นหว่าน หว่านช้าเนาะครับ ข้าวเพิ่นก็เกิดบ่ตรงบ่แต่งเพิ่นก็ต้องสูบน้ำออก ช่วยให้ต้นข้าวมัน หวิดออกจากน้ำแหน่ครับนี่ ผมก็สิพาชม ในคันคายรีสอร์ทครับ ครับ อันนี้ที่ขายเสื้อผ้าเพิ่นครับนี่ ข้างทาง ผักเผือกเพิ่นก็ออกหน่วยออกอันนั้น แต่เพิ่นไปธุระอยู่ครับ เพิ่นไปธุระสามสี่มื้อเพิ่นว่าฝากดูแล บ้านช่องเรือนแหน่เด้อเพิ่นว่า ได้ มาซ่อมให้เพิ่น อันนี้ ผักครับ แจ่วป่น นั่นเป็นบักน้ำเต้าครับ เพิ่นก็ใช้เครื่องสูบน้ำช่วยครับ ออกจาก ป่าข้าวเพิ่นเนาะ เพิ่นหว่านช้าแหน่ ข้าวเพิ่นก็บ่ทัน ได้สูงปานใด พอดีพายุเข้า สามสี่มื้อก็ เพิ่นก็ทยอยสูบน้ำให้มันไหลออก นี่เป็นบักน้ำเต้าแจ่วป่นครับ ทยอยเอาออก ครับ สูบใส่งานนี้เลย ที่อยู่ที่เซาที่พักครับ ยามแลง ไหปลาร้า ไหเป็นไหครับ ปลูกได้ปีกว่าๆครับนี่ ก็ได้มาดูแลปูปลาให้เพิ่น ได้ตักมาถ้วยหนึ่งบ่เฮ้ย เออ ครับ น้ำก็เอ่อขึ้นมาสูงเติบครับ น้ำสระเพิ่น เพราะว่าพายุเข้าสามลูกสี่ลูก เอ้ย เข้า เข้าสามสี่มื้อครับ หลังบ้านของคันคายรีสอร์ทนี่ก็ ต้นตะกบ ต้นกล้วยก็เครือเป็นเครือครับ ปลูกได้ปีน้อยๆครับนี่ เริ่มมาอยู่บ้านได้ปีกว่าแต่กลับไปอีกแล้วครับ ไปธุระเพิ่นว่าอยู่แถวระยองฮีพู้นแหละครับ เพิ่นไปเฮ็ดธุระเพิ่น เพิ่นก็ให้ผมได้มาเบิ่งสวนเบิ่งหยังให้เพิ่น เบิ่งสระ เอาเหยื่อให้ปลาเพิ่นแหน่ ปลานี่ก็ในสระนี่ก็หลายสายพันธุ์อยู่ครับ ปลานิล ปลาตะเพียน <laughs>
ผู้ใด
ลูกชาย <laughs> ผัวครูแหม่ม อืม
ปลามื้อนี้คือบ่หาว
เนาะ บ่ห่าวเนาะ
บ่หาว
นั่น ปลาหมึกเหลืออยู่สามตัวเดะนี่
บ่หาวคือซุมื้อเนาะ
นั่นเด้ มันว่ากล้วยเครือนั้นนั่น
เออเอาว่าแต่เฮาเฮาเห็นแต่เครือนั้นที่แหละวันนี้ไปบัดนี้
เครือนั้นก็ตัด ลงบ่มไว้ก็ได้ แบ่งสุกจะค่อยแบ่งท่านว่า เออ เออ มันสิแตกคาเครือเพิ่นเนาะ ผักอิหยังเพิ่นก็ปลูกไว้หลายอย่างครับ มะเขือ สุกหมด นี่ครับการเริ่มต้นจากคนไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยดนเนาะครับ หลายสิบปีแล้วก็กลับมาอยู่บ้าน ก็ได้มีเงินทุนก็มาขุดสระเลี้ยงปลาเฮ็ดบ้านพัก แต่บ้านด้านในเพิ่นก็หลังใหญ่เติบอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นก็มาเฮ็ดด้านนอกในที่นาเพิ่นเอง เฮ็ดเป็นสวนเกษตร มีคอกเป็ดคอกไก่เพิ่น แต่ว่าตอนนี้เพิ่นไปธุระอยู่สามสี่มื้อแถวระยองพู้นแหละครับ จั่งเพิ่นสิได้กลับมา ก็เลยฝากอิแตะพาซิ่งเบิ่งปูเบิ่งปลาให้เพิ่นแหน่ กล้วยก็ออกเครือเป็นหลามครับ ครับเพิ่นแค่เริ่มต้นได้ปีกว่าๆครับ หว่างปีที่แล้ว ต้นหมากรากไม้กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ กอไผ่เพิ่นก็ปลูกไว้ครับ บรรยากาศโดยรอบของคันไครีสอร์ทเพิ่นนี่ก็ ข้าวที่เพิ่นเป็นนาพี่สาวเพิ่นเนาะนี่ น้ำท่วมครับ ข้าวกำลังสอดขึ้นมา แต่น้ำมัน ฝนมันตกหนักสองมื้อ น้ำก็เลยขึ้นมาแหน่สักหน่อย มันก็เลยดันน้ำออกครับ สวนเกษตรเล็กๆน้อยๆสำหรับเพิ่นที่เพิ่งมาอยู่บ้านเนาะครับ หลังจากที่เพิ่นไปรับจ้างรับบายอยู่แถวกรุงเทพกรุงไทยดน เพิ่นก็ได้กลับมาปักหลักปักฐานขุดสระเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังเพิ่นไว้ ผลผลิตที่เฮ็ดไว้ปีกว่าก็ถือว่างามของเพิ่นอยู่ครับ ว่าแต่เป็นต้นกล้วยว่าเป็นต้นตะกบเนาะ ใหญ่เร็ว ปีกว่าๆนี่ก็ถือว่าร่มรื่นเย็น ถือว่าร่มรื่นดีอยู่ครับ กล้วยเพิ่นก็แต่ละเครือก็ออกเป็นสมบูรณ์แรงอีหลีครับ กล้วยก็ได้ กล้วยมันสมบูรณ์เนาะครับ กระท่อมน้อยริมน้ำ อืม ไว้ถ้าพักผ่อนเพิ่น เอ๊ะ ปลามื้อนี้คือบ่ห่าวน้อครับ รอบข้างนี้มีทุ่งนาต้นข้าวครับ เดี๋ยว ขึ้นมา นี่แหละครับหมากผลที่เพิ่นปลูกไว้ปีหนึ่ง ปีกว่ากว่านี่แหละครับ มันบ่ทันถึงสองปีครับ ก็ถือว่าใหญ่เร็วครับ เป็นร่มเป็นร่มเงาดี ครับ หมู่ผมก็เลิกงานจากกระจกมีเนียมมาก็ได้มาพักอยู่นี่แหละครับ
เขาก็ว่าโอ้เขาก็
มา
เขาเขาก็บ่มีเขาก็บ่ได้บอกดอกว่าเขาจะเอาไปให้เขา
มาพักผ่อนอยู่นี่แหละครับนี่ เลิกงานจากกระจกมีเนียมก็มาพักผ่อนตอนเย็นก็นั่งคุยกันอยู่แถวคันไครีสอร์ทนี่แหละครับ
เพราะว่าเขา
กำลังก่อสร้างกำลังสร้างขึ้นมาครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามชมช่องอิแตะ พาซิ่ง ขอบคุณหลายๆสำหรับการกดติดตามกด Subscribe ให้ผมเนาะครับ คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ